สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวขึ้นบ่อยนะคะ สิวยุบช้าใช้อะไรก็ไม่หายสักทีสิวขึ้นซ้ำอยู่แต่ตำแหน่งเดิมๆนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็รีบไปตำกันเลย เพราะว่าสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยปังมากๆนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ เป็นเจลแต้มสิว Nana 7PRO+ นะคะ สิวยุบไวไม่ขึ้นซ้ำค่ะ นี่จะเป็นตัวกล่องแพ็กเกจของเขานะคะจำรูปร่างหน้าตาน้องเขาไว้ให้ดีๆเลยนะคะ จะเป็นกล่องสีแดงขาวแบบนี้ จะเขียน Nana Anti Acne Gel 7 Pro Plus นะคะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นรายละเอียดคำเคลมต่างๆของเขานะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดส่วนประกอบแล้วก็วิธีการใช้บอกนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นรูปตัวหลอดเจลของเขานะ นี่จะเป็นตัวหลอดของเขานะคะ จะมาในหลอดแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดคำเคลมบอกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาเป็นครั้งแรกของเจลแต้มสิวสูตรโปรไบโอติกเลยนะคะ ลดโอกาสการเกิดสิวซ้ำซากนะคะ แล้วก็เหมาะกับสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวแพ้แมสนะคะ หรือว่าจะเป็นสิวที่ยุบแล้วขึ้นซ้ำอยู่ที่ตำแหน่งเดิมๆนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งสิวมีหัวแล้วก็สิวไม่มีหัวเลยนะคะ แล้วก็สำหรับสิวมีหัวนะคะ ถึงแม้ว่าหัวสิวจะหลุดไปเนี่ยก็ยังจะทิ้งแผลบวมแดงไว้ เราก็สามารถทาได้ต่อเลยนะคะ เพื่อลดอาการบวมแดงจากแผลสิว ก็คือนอกจากเขาจะช่วยทำให้สิวยุบเร็วแล้วเนี่ย เขายังช่วยลดเลือนรอยแผลจากสิวได้ด้วย ความปังเขาอยู่ตรงนี้แหละทุกคนก็คือครบจบในหลอดเดียวเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติ 7 ชนิดที่ช่วยลดการอักเสบของสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ มีสารสกัดจากหัวหอมที่ช่วยลดรอยดำรอยแดงหลังจากเกิดสิวนะคะ ไม่ทิ้งรอยหลังสิวยุบค่ะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยเราจะใช้ได้ไหมจะแพ้ไหมนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีสารแต่งสีไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็สเตียรอยด์นะคะ ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ซึ่งคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 219 บาทนะคะ มาในปริมาณจุกๆเลยค่ะทุกคน 12 กรัมสามารถใช้กันได้ยาวๆเลย มีจำหน่ายที่ Shopee Lazada แอป Konvy แล้วก็แว่วๆมาว่าตอนนี้จะมีวางขายที่วัตสันแล้วนะคะโอเคค่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ before after ที่เราได้ใช้ให้ทุกคนดูนะคะ ภาพ before ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นภาพที่เราเป็นสิวนะคะ เราก็ใช้เจลแต้มสิวทาไปแล้ว ส่วนภาพ after นะคะ คือภาพที่ หลังจากผ่านไป 3 วันค่ะทุกคน คือสิวยุบหายไปแล้วนะคะ จะเห็นแค่เป็นรอยแดงจางๆเท่านั้นเอง จริงๆถ้าไม่สังเกตคือไม่เห็นเลยนะคะ ทาวันละ2ครั้งนะคะ ทุกคน เราจะทาเป็นตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ซึ่งเราประทับใจผลลัพธ์ที่ได้มากๆนะคะ คือปกติเนี่ยเวลาเราเป็นสิวทีก็คือเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะรอสิวหายกว่าจะรอสิวยุบเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็จะต้องรักษารอยสิวต่ออีกนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือครบจบในหลอดเดียวค่ะทุกคน นอกจากเขาจะทำให้สิวเรายุบภายใน 3 วันแล้วนะคะ ก็คือเขาสามารถลดเลือนรอยสิวได้ดีจริงๆ คือแบบปังมากนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูเนื้อของเขากันหน่อยละกันนะ นี่ เนื้อเจลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะมีความคงตัวไม่ใช่เนื้อเจลเหลวๆนะคะ เกลี่ยให้ดูนะคะ เนื้อนะคะ เกลี่ยง่ายซึมไวแห้งไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย นี่นะคะ เขาไม่มีน้ำหอมนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ กับเจลแต้มสิว Nana 7PRO+ นะคะ คือเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ควรจะมีติดกู่ติดโต๊ะเครื่องแป้งกันไว้เลยนะคะ หมดปัญหาสิวยุบช้าสิวขึ้นซ้ำรอยดำรอยแดงต่างๆจากสิวนะคะ คือเขาครบจบในหลอดเดียวจริงๆทุกคน รออะไรไปตำเลย ไปตำกันด่วนๆนะคะ คืออยากให้ลองมากๆนะคะ ปังมาก โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ